นะครับที่ขึ้นนำไปได้ ก็ ต้องตามดูกันต่อนะครับว่าบิเซนเต้เดลบอสเก้จะแก้เกมให้กับลูกทีมอย่างไรนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วในครึ่งแรกเนี่ยการสับเอาดาบิดซิลบาไปยืนริมเส้นทางขวายังไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ให้กับทีมเท่าไหร่ครับเพราะว่าดูจะ ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับคือผู้เล่นของมาเลเซียทางปีกซ้าย
ทำไม ทำไม ทำไรอ่ะลูก
เอ๊ะใช่ก็คุณชายก็นอนถ่ายรูปก็เลยไปนอนด้วย
อ๋อทำท่าเหมือนผู้ชายเหรอลูก
ใช่
ครึ่งแรกได้ดีมากครับ
โอ้นอนไหนเขาเจอ
เออ
ใส่รองเท้าเร็วใส่รองเท้าเร็ว
โอ้ยมันหนัก
ใส่รองเท้าเดินเร็ว เอาใส่รองเท้าเดินก่อนลูก
นี่เป็นผลงานที่
มันหนักอ่ะ
ยอดเยี่ยม
ก็ โอ้ย
จากครึ่งแรกของตุรกี
ยังไงไงเนี่ยมันต้องเอามายังไง
ยังไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าฟุตบอลที่ก็ยัง โชว์ความเหนียวหนึบ เกมปรับลงเยอะเลยครับในช่วงครึ่งหลัง
ก็มันหนักด้วย
เดี๋ยวครับ
เฮ้ย มันหนัก
โดนย่างแต่เท้าครับเมเนสออเรลิโอเล่นดีมากนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกครับคอยปรับเกมคอยเชื่อมเกม ซูนิกา มาที่ออเรลิโอ
อันนี้คือของมันจ้ะ
เมเนสออเรลิโอหยอดขึ้นหน้ามา
ทีละคู่สิลูก
จับจังหวะนี้ได้ครับ
ล้างมาเก็บอันนี้ก่อนลูก เก็บรองเท้าสีเขียวก่อน
เขียนอะไรอ่ะ
สีเขียวค่ะ
ยายก็บอกว่าเกม